สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องกิน ตำขนมจีนตำซั่วขนมจีนกุ้งสดจ้ะ มื้อนี้อยู่บ้าน <laughs> คือเก่า เพราะว่า ฝนจะตก แล้วก็ มันออกข้างนอกบ่ได้แหมฝนมันจะตกฝนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยต้องอยู่บ้าน มาเด้อ กิน ตำขนมจีนนำกันตำขนมจีนกุ้งสด คือเก่า ประจำ ลงมือเลยเด้อพี่น้อง หยิบก่อน หยิบกุ้งก่อนเลย ไม่แน่เว้าดอกพี่น้อง ว่าสิเว้าก็ลืมความเบิดแล้ว <laughs> ลืมคำเว้าเบิดแล้ว กินอย่างเดียวเด้อ อ้าวเดี๋ยวมีปลาหน่อยอยู่ ย่างเผ็ดเลย มีปลาหน่อยน้ำพี่น้อง อัน อบปลา คันแม่นว่า กะ บ้านเฮาเอิ้นปลาหยัง ปลาซิวเขาบ่ ประมาณนี้ล่ะ อยู่บ้านเฮาก็สิประมาณปลาซิวเขานี่ล่ะพี่น้อง เสียดายบ่มีตำบักหุ่ง เพราะไปหาบักหุ่งแล้วมันบ่ได้ อืม ไปหาบักหุ่งแล้วบ่มีแหม อันนี้ก็สูงสูง เอา ใส่มือก็กินเพราะอย่างยาก ใส่ส้อมก็กินเพราะอย่างยากพี่น้องเอ้ย อืม กินอย่างเดียวเหรอพี่น้อง คันจ่มหลายเขาสิว่าให้ คันสิเว้าเรื่องทำงานก็บ่ใช่ คันสิไปเลาะหน้านี่ก็บ่ บ่มีหม้องให้เลาะแหม หิมะก็เที่ยวตกเที่ยว หิมะก็เที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่ กะว่าที่แรกว่า สิไปเบิ่งต้นกระเทียมอาทิตย์นี้แหม กระเทียมหมี มันมันน่าจะเกิดว่าซั่น หิมะตกสองมื้อ คือสิตายเบิดแล้วล่ะคันมันเกิดก็ดี หิมะตกอะ หยุดได้สองสามมื้อก็ตกอีกหยุดได้สองสามมื้อก็ตกอีก อืม คันแม่นว่าหิมะบ่ตกก็ประมาณจักสี่ห้ามื้อกระเทียมก็ขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้ดอกไม้บ้านนี่ มันใหญ่เร็วๆแหม หิมะบ่ตกฝนบ่ตกสองสามมื้อมันก็เริ่มใหญ่แล้ว กินผักบ่เก่งปานใดเด้อพี่น้อง ขออภัย ถ้าลางคนเพิ่นว่ากินผักให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ออกตัวไปก่อนว่ากินผักบ่เก่ง นี่ละโตกินกับอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ไปไสเขาก็บ่เอาไปนำดอก เพราะว่ากับบ่เหลือ <laughs> เพราะว่าโตกินกับอยู่นี่กับบ่เหลือ อืม สมอยากอีหลีเลยมันน่ะ โอ้ย วินหมอง อืม สุดยอด อืม สมอยากอีหลี อยากมาหลายมื้อแล้ว ถ้ามีบักกอกใส่คือสิไค คือสิแซ่บ ว่าแล้วก็สิได้สั่งของเพิ่นอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ไปซื้อของแต่อยู่ร้านผู้บ่าวอินเดียแหม ได้พริกมารอบนี้เผ็ดเผ็ด ได้พริกได้บักเขือมา พริกเผ็ดตะนายเลยงวดนี้ ได้บักเขือมา ประมาณจักโลนี่ล่ะ โลหนึ่ง โลหนึ่งตอน ประมาณโลละยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาท ยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาท บ้านนี้จ้ะ เป็นตาไปปลูกขายเนาะ คันอยู่นี่มีที่ให้เช่าไปปลูก คันอยู่นี่มีที่แบบว่าที่ให้เช่า ที่ว่ามันบ่แพงเกินไปก็เป็นแต่ ไปเช่าปลูก ผักผลไม้ขายอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่ามันหยังติ อาหารไทยอยู่นี่มันแพงแหม ผักแพงแพง บ่เอาหยังหลายดอกปลูกแต่ผักแต่อั่น บักเขือจั่งซี้ ปลูกบักเขือปลูกบักพริก คนไทยอยู่นี่ก็เริ่มหลายแล้ว ปลูกกระเจี๊ยบจั่งซี้ ตะไคร้จั่งซี้ก็ได้ขายเดะ ไปตามร้านเอเชียก็ได้ขายของ ของเอเชียดีดี เขาเจ้านิยมกินแล้วทุกมื้อนี้ บ่คือเมื่อก่อน มาใหม่ใหม่เขาเจ้าบ่ค่อยนิยมกิน เดี๋ยวนี้ของเบิดเร็วเร็ว ไปหาลางเทื่อ บ่มีฮอดของ บาดยกสองกึบ เว้าเก่งเก่งเดะบาดนี้พี่น้อง <laughs> กว่าสิยกหลายกึบกว่านี้เว้าบ่ขาดปากเลย <laughs> อ่าแค่นี้แหละจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า